สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ อากีดะห์ โดยอาจารย์อับดุลฮาลีม สุไลหมัด
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีตลอดจนความจำเริญจากพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการอัลอากีดะห์ทางวิทยุเสียงอิสลามและวิทยุเสียงสันติที่เคารพรักทุกท่านนะครับสำหรับอัลอากีดะห์ในวันนี้นะครับก็เราจะได้นำเอาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหลักศรัทธาหลักความเชื่อนะครับของคนที่เป็นมุสลิมตามแนวทางของกิตาบุลลอฮ์แล้วก็ซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามความเข้าใจของบรรดาซะลาฟุสซอและห์ก็คือบรรดาซอฮาบะห์และก็ตาบีอีนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวของอะกีดะห์เป็นเรื่องราวที่เราจะต้องศึกษานะครับจะต้องทำความเข้าใจเพื่อให้ได้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับตรงต้อง ตามแบบอย่างตามตัวอย่างของท่านรอซูล <coughs> ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่พระองค์นั้นได้ทรงนำมาบอกนำมาสอนนะครับและได้ถ่ายทอดจนกระทั่งมาถึงเรา นะครับตามเมื่อครั้งที่แล้วผมก็ได้นำเอาเรื่องราวของเอ่อการศรัทธาต่อเอ่อ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในหลุมฝังศพนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อความผาสุกนะครับความดีงามหรือว่าการลงโทษนะครับและก็รวมไปถึงการสอบสวนการไต่สวนของมาลาอิกะฮ์มุนกัรนะกีรที่มีต่อผู้ตายนะครับและผมก็ได้สัญญากับท่านพี่น้องว่าวันนี้จะนำเอาหะดีษที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในหลุมฝังศพเนี่ยอย่างละเอียดเลยนะครับมาเล่าให้ท่านพี่น้องฟังซึ่งหะดีษบทนี้นะครับเป็นหะดีษที่รายงานโดยท่าน ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าท่านบะเราะอิบนุอาซิบอัลอันซอรี นะครับซึ่งเป็นชาวอันซอรเป็นชาวเมืองมะดีนะห์ท่านบะเราะห์เล่าว่า คอรจคอรจนามาอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีญะนาซะติรจุลินมินัลอันซอร ว่าท่านท่านบะเราะห์บอกว่าเราเนี่ยได้ร่วมนะครับได้ ออกไป นะครับร่วมละหมาดญะนาซะห์นะครับได้ได้ออกไปส่งญะนาซะห์ นะครับคนหนึ่งที่เป็นชาวอันซอร ก็แสดงแสดงว่า ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นชาวเมืองมะดีนะห์นะครับเป็นชาวอันซอรไม่ใช่มุฮาจิรีน ท่านพี่น้องก็คงจะทราบดีว่าอันซอรเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มชนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับได้ให้ความสำคัญอย่างมากนะครับถึงขนาดที่ว่าครั้งหนึ่งมีเหตุการณ์ที่ ผมจำชื่อสงครามไม่ได้นะครับที่บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยนะครับได้ทรัพย์เฉลยมาเป็นจำนวนมากปรากฏว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยแบ่งทรัพย์เฉลยส่วนใหญ่ให้กับชาวมุฮาญิรีนนะครับแล้วก็แบ่งทรัพย์เฉลยไม่เยอะนะครับให้กับชาวอันซอรจนกระทั่งชาวอันซอรเนี่ยรู้สึกน้อยใจ นะครับชาวอันซอรเนี่ยรู้สึกน้อยใจ ว่าทำไมท่านรอซูลเนี่ยถึงตอนลำบากเนี่ยมาพึ่งพาอาศัยชาวอันซอรแต่พอเวลา สบายแล้วนะครับมีทรัพย์มีสินอะไรแล้วกลับไปแบ่งให้มุฮาญิรินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยถามถามชาวอันซอรว่าเห็นไหมชาวมุฮาญิรินน่ะเขาได้ทรัพย์สินกลับไปแต่รู้ไหมชาวอันซอรจะได้อะไรกลับไปชาวอันซอรก็บอกไม่รู้สินะท่านรอซูลบอกว่าชาวอันซอรเนี่ยจะได้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลับไปเพราะฉะนั้นชาวอันซอรก็เลยรู้สึกปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างมากว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับให้ความสำคัญกับชาวอันซอรเป็นลำดับต้นๆก็ปรากฏว่าในเหตุการณ์นี้นะครับท่านบะเราะบอกว่าเราได้ออกไปละหมาดญะนาซะห์ก็คือการละหมาดญะนาซะห์ในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะละหมาดที่มุศ็อลลานะครับท่านพี่น้องที่ได้มีโอกาส นะครับไปทำอุมเราะห์และได้มีโอกาสไป เยี่ยมมัสยิดนบีเนี่ยนะครับมัสยิดนบวีเนี่ยนะครับก็คงจะทราบดีว่าทางทิศตะวันออกของมัสยิดท่านนบีนะครับก็จะมีสุสานที่ชื่อว่าสุสานอัลบะเกียะนะครับแล้วก็ตรงใกล้ๆซึ่งปัจจุบันเนี่ยสุสานอัลบะเกียะนะครับก็ถูก ถูกถูกทำกำแพงล้อมรอบเอาไว้ให้มีขอบเขตชัดเจนว่ามีพื้นที่ขนาดนี้นะ ก็ปรากฏว่าข้างๆตรงสุสานบะเกียะเนี่ยนะครับก็จะมีที่ว่างในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับที่ว่างอยู่จุดหนึ่งซึ่งเรียกว่ามุศ็อลลา มุศ็อลลาอันนี้นะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาไว้ทำละหมาดญะนาซะห์หรือว่าเอาไว้ทำละหมาดอีดนะครับทำละหมาดอีดถ้าเป็นละหมาดญะนาซะห์ก็คือละหมาดตรงนี้แหละไม่ได้ละหมาดในมัสยิดนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ได้ละหมาดในมัสยิดก็คือไปละหมาดที่มุศ็อลลาแล้วก็ยกมัยยิตยกญะนาซะห์เนี่ยไปฝังที่บะเกียะที่อยู่ใกล้ๆกันตรงนั้นติดกันตรงนั้น ก็ปรากฏว่าท่านบะเราะบอกว่าเราก็ได้ออกไปร่วมญะนาซะห์ก็คือไปร่วมกันละหมาดญะนาซะห์ให้กับชายคนหนึ่งที่เป็นชาวอันซอร ฟันตะไฮนาอิลัลกอบรีก็ปรากฏว่าพอละหมาดเสร็จก็ ยกมัยยัตนะครับยกยกชายคนนี้คนตายคนนี้ไปฝังที่หลุมกุโบรที่บะเกียะ วะลัมมายุลฮะดู นะครับวะลัมมายุลฮัด นะครับวะลัมมายุลฮัดก็ปรากฏว่ายกไปเนี่ย นะครับชายคนนี้ก็ยังไม่ได้ถูกวางลงไปในหลุมฝังศพก็คือมัยยัตมัยยัตก็ยังอยู่ยังอยู่ตรงนี้แหละมัยยัตก็ยังอยู่บนปากหลุมนี่แหละนะครับฟะญะละซะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมุสตักบิลัลกิบละห์ ขณะนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่ท่านกำลังนั่งอยู่ตรงบริเวณกุโบร์นะครับท่านก็นั่งอยู่แล้วก็หันหน้าไปทางทิศกิบละห์ นะหันหน้าไปทางทิศกิบละห์นะครับวะญะลัสนาฮาวละฮู บรรดาซอฮาบะห์ที่เหลือก็นั่งล้อมรอบท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับล้อมรอบท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะกะอันนะอะลารุอูซินัตตัยร นะครับนั่งแบบไหนท่านบะเราะบอกว่านั่งถึงขนาดที่ว่านั่งด้วยความสงบเสงี่ยมนะเข้าไปในกุโบร์นะครับนั่งท่านรอซูลก็นั่งหันหน้าไปทางทิศกิบลาซอฮาบะห์ก็นั่งรวมกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอจะฝังชายคนนั้นน่ะ นะครับนั่งนิ่งกันจนถึงขนาดที่ว่ากะอันนะอาลารูอูซินัตตัยรเหมือนกับว่าบนหัวของเราเนี่ยมีนกเกาะอยู่ ท่านพี่น้องคิดว่าถ้าคนเราเนี่ยต้องนั่งนิ่งสักขนาดไหนฮะ ถึงขนาดที่ว่านกจะยอมมาเกาะหัวได้นะมาเกาะอยู่บนหัวปกติเราถ้ามีนกมาเกาะหัวเราก็จะตะปัดมันก็จะอะไรไปใช่ไหมแต่อันนี้นะครับเป็นสำนวนนะครับเป็นสำนวนที่ใช้เปรียบเทียบถึงความสงบนะครับความสงบความเรียบร้อยถึงขนาดนกมาเกาะหัวได้เลยนะครับเหมือนตอไม้พูดง่ายๆนั่งนิ่งกันเหมือนตอไม้เลยนะครับวะจาลัสนาฮาวละฮูนะก็ปรากฏว่าเรานั่งนิ่งเหมือนเหมือนเหมือนกับว่านกเนี่ยมันจะมาเกาะหัวเราได้เลยวะฟียะดีฮีอูดุนยันกุตุฟิลอัรฎ์ก็ปรากฏว่าในมือของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่ท่านมีอยู่เนี่ยที่ในขณะที่ท่านกำลังนั่งอยู่เนี่ยก็มีท่านถือไม้นะครับอูดเป็นไม้ท่อน ไม้เล็กๆเนี่ยนะครับไม้เหมือนถ้าเป็นบ้านเราก็ขนาดตะเกียบนี่แหละนะ นะครับขนาดตะเกียบเนี่ย ยังกูตุฟิลอัรฎ์ปรากฏว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีไม้อยู่แล้วก็ท่านก็เอาไม้เนี่ยเขี่ยไปที่พื้น นะครับวะจะอะละยัรฟะอุบะศะเราะฮูวะยัคฟิดุ แล้วท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับวะจะอะละยันซุรุอิลัสสมาอิวะยันซุรุอิลัลอัรฎ์ ก็ปรากฏว่าในขณะที่ท่านกำลังเขี่ยพื้นอยู่เนี่ยเอาไม้เขี่ยพื้นอยู่เนี่ย นะ ท่านก็มองไปบนฟ้า วะยัคฟิดูฮูแล้วก็มองต่ำลงมาก็คือมองขึ้นมองบนอยู่อย่างนี้แหละนะครับวะจะอะละยัรฟะอุบะศะเราะฮูวะยัคฟิดูแล้วก็ยังมองนะครับใช้สายตามองขึ้นไปข้างบนมองลงมาที่พื้นซาลาสันทำอย่างเงี้ยอยู่สามรอบ ฟะกอละนะ ท่านรอซูลบอกว่าอิสตะอีซูบิลลาฮิมินอาซาบิลกับริมัรรตัยนิเอาซาลาส ขณะที่นั่งกันอยู่อย่างนี้ท่านรอซูลทำอย่างนี้มองขึ้นมองลงมองขึ้นมองลงอยู่สามรอบนะครับ ท่านรอซูลก็พูดกับคนกับบรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่พร้อมๆกับท่านว่า พวกท่านทั้งหลายขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะให้รอดพ้นจากการลงโทษในหลุมกุโบร์ในหลุมฝังศพ มัรรตัยนอัลซาลาสะพูดอยู่สองหรือสามครั้ง เอ๊ะท่านพี่น้องครับถ้าท่านพี่น้องอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยท่านพี่น้องจะเข้าใจยังไง นะสิ่งที่เราจะเข้าใจได้ก็คืออันดับแรกเออแสดงว่าถ้าอย่างนั้นอาซาบัลกับรการลงโทษในหลุมฝังศพมีจริงอะสิ มีแน่นอนเลยมี จนกระทั่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้เราเนี่ยเตรียมตัวนะขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้เรารอดพ้นนะซุมมากอละท่านรอซูลก็กลัวว่าซอฮาบะห์เนี่ยจะไม่รู้ว่าจะต้องขอแบบไหนก็เลยบอกว่าอัลลอฮุมมะอินนีอาอูซุบิกะมินอาซาบิลกับรให้พูดแบบนี้ก็แล้วกันซอฮาบะห์ถ้าไม่รู้ว่าจะพูดยังไงขอดุอาต้นนี้ตามฉันนี่ อัลลอฮุมมะอินนีอาอูซุบิกะมินอาซาบิลกับรท่านรอซูลก็พูดไว้เป็นตัวอย่างนะพูดให้ซอฮาบะห์ที่อยู่ตรงนั้นได้ยินว่าจะต้องขอดุอายังไงอัลลอฮุมมะอินนีอาอูซุบิกะมินอาซาบิลกับรโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ข้า ฉันฉันเนี่ยขอความคุ้มครองจากท่านนะให้รอดพ้นจากการลงโทษในหลุมฝังศพซาลาสันแล้วก็พูดอ่านดูอาต้นนี้ไปสามรอบซุมมากอละเพราะว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ให้ทำแบบนี้เพราะว่าอะไรฮะ ท่านรอซูลเล่าว่าอินนัลอับดัลมุมินะอิซากานะฟินกิฏออิมินัดดุนยาวะอิกบาลินมินัลอาคิเราะห์ ท่านรอซูลเล่าให้ฟังว่าคนที่เป็นมุมินบ่าวที่เป็นมุมินเนี่ย ในขณะที่กำลังจะจากโลกดุนยานี้ไปแล้วก็กำลังมุ่งหน้าไปสู่โลกอาคิเราะห์ก็คือกำลังจะตายนะครับ นาซะละอิลัยฮิลนาซะละอิลัยฮิมะลาอิกะตุมมินัสสมา ก็ปรากฏว่าจะมีมลาอิกะห์เนี่ยนะครับ ลงมาจากฟากฟ้ามาที่ชายคนนี้บีซุลวูจูฮิมลาอิกะห์ที่มานี้เป็นยังไงฮะถ้าคนที่เป็นมุมินนะจะมีใบหน้าที่ขาวผ่องมาเลยมลาอิกะห์นั้นกะอันนะวูจูฮะฮุมุชชัมส์ ขาวผ่องขนาดไหนเจอจรัสสักขนาดไหนใบหน้าของมลาอิกะห์เจอจรัสประดังแสงอาทิตย์เลยเหมือนดวงอาทิตย์เลย มาอาฮุมคาฟานุมมินอักฟานิลญันนะห์แล้วสิ่งที่เขาพาติดตัวกันมาด้วยก็คือผ้าห่อที่มาจากสวรรค์ วะฮานูตุนมินฮานูติลญันนะห์แล้วก็เครื่องหอมที่มาจากสวรรค์ฮัตตายะจลิซูมินฮุ มัดดัลบอซอรีปรากฏว่าบรรดามาลาอิกะห์ที่ลงมาเนี่ยนะครับที่ลงมาจำนวนมหาศาลเนี่ย ลงมาแล้วก็มาหยุดอยู่ที่ชายคนนี้นั่งอยู่ที่ชายคนนี้ก็คือคนที่กำลังจะตายเนี่ย นะครับนั่งเรียงกันเรื่อยไปมาลาอิกะห์บอกนั่งเรียงกันเรื่อยไปจนสุดลูกหูลูกตา นะถ้าเป็นชาวถ้าเป็นมุมินนะนั่งมาลาอิกะห์ที่ลงมาก็มานั่งต่อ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 กันไป นะครับจำนวนมหาศาลมองไปสุดลูกหูลูกตาก็ยังไม่หมดนะ ซุมมายาจีอุมาลากุลเมาต์หลังจากนั้นก็มาลาอิกะห์แห่งความตายก็คืออิสราเอลนะครับมาลาอิกะห์แห่งความตายก็จะมาเป็นคนสุดท้ายฮัตตายะจลิซะอินดะเราะซิพอมาถึงก็มานั่งทางศีรษะของคนที่เป็นผู้ศรัทธาคนนั้นคนที่เป็นบ่าวมุมินคนนั้นฟายะกูลูอัยยะตุฮันนัฟสุตตัยบะ อุครุจีอิลามัฆฟิเราะติมินัลลอฮิวะริฎวาน โอ้วิญญาณที่ดีโอ้วิญญาณที่บริสุทธิ์ จงออกจากร่างนี้ไปสู่ความเมตตาไปสู่การอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและความพึงพอพระทัยของพระองค์ ก็ละท่านรอซูลบอกว่าฟะตะครุจูตะซีลุกะมาตะซีลุลกอตรอตุ มินฟีมินฟิสซิกออี ปรากฏว่าวิญญาณของคนคนนี้ที่เป็นวิญญาณที่ศรัทธาผู้ศรัทธาเนี่ย จะออกจากร่างของเขาออกมาแบบไหนฮะตะซีลุไหลออกมา เหมือนกับหยดน้ำที่ไหลออกมาจาก ปากปากของภาชนะท่านพี่น้องพอเวลาเทน้ำเป็นไงฮะพอเวลาเทน้ำออกจากกาน้ำก็จะไหลรินออกมาใช่ไหมครับค่อยๆไหลรินออกมานั่นแหละวิญญาณของผู้ศรัทธาก็จะออกจากร่างด้วยกับความสะดวกแบบนี้แหละ ฟายะคูซูฮาหลังจากนั้นมาลาอิกะห์ อิสราเอลก็คือมาลากุลเมาต์ก็จะจับวิญญาณนั้นไว้ก็จะเก็บวิญญาณนั้นไว้ฮัตตาอิดาคอรญัตรูฮุฮูศ็อลลาอะลัยฮิกุลลุมะลกินบัยนัสสมาอิวัลอัรฎ นะ จับเอาวิญญาณนั้นจับวิญญาณนั้นไว้จนกระทั่งเมื่อวิญญาณนั้นออกจากร่างเสร็จนะครับมาลาอิกะห์ที่อยู่บนทุกชั้นฟ้าจะขอดุอาให้กับวิญญาณดวงนี้นะครับขอดุอาให้กับวิญญาณดวงนี้ วะกุลลุมะลากิมฟิสสมะ รวมไปถึงมาลาอิกะห์ที่อยู่ตามชั้นฟ้าด้วยวะฟุติฮัตละฮูอับวาบุสสมาอิไลซะมินอะฮลิบาบินอิลลาวะฮุมยะดอุลลอฮะยะดอูนัลลอฮะอันยุอรจะบิรูฮิฮิมินกิบาลิฮิม ซึ่งแล้วก็ประตูนะครับประตูของชั้นฟ้าทั้งเจ็ดชั้นก็จะถูกเปิดต้อนรับนะครับดวงวิญญาณอันนี้ นะครับไม่ว่าจะผ่านไปที่ฟ้าชั้นไหนปรากฏว่ามาลาอิกะห์ที่ประจำอยู่แต่ละชั้นฟ้าเนี่ยจะเรียกร้องนะครับจะอัลลอฮ์ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ดวงวิญญาณอันนี้มาประจำอยู่ที่ชั้นฟ้าชั้นนั้นๆนะครับฟะอิซาอะคซะฮาลัมยะดอูฮาฟียะดิฮิตัรฟะตะอัยนินฮัตตายะคุซูฮาวะยะจอะลูนะฮาฟีซาลิกัลกุฟุน ก็ปรากฏว่าอิสราเอลนะครับพอเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็จับดวงวิญญาณอันนี้เอาไว้โดยไม่ปล่อยให้ดวงวิญญาณเนี่ยไปไหนหลุดหลุดมือไปเลยจนกว่าจะเอาดวงวิญญาณอันนี้นั้นนะครับไปไว้ไปวางไว้บน ผ้ากะฟันนะครับผ้าห่อที่นำมาจากสวรรค์วะฟีซาลิกัลฮุนูตพร้อมกับเครื่องหอมฟะซาลิกะกอลุลลอฮุตะอาลา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่านี่คือคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่มะลากุลเมาต์จับวิญญาณของผู้ศรัทธานะครับออกมาแล้วก็มาใส่ผ้า จากสวรรค์ใส่เครื่องหอมจากสวรรค์ตะวัฟฟัตฮุรุซุลูนาวะฮุมลายุฟัรริตูนนี่คือพฤติกรรมหรือสิ่งกระบวนการหรือขั้นตอนที่มะลากุลเมาต์จะทำกับนะครับคนที่เป็นผู้ที่ศรัทธา วะยัครุจุมินฮากะอัฏยะบินัฟฮะติมิสกินวุจิดัตอะลาวะชิลอัรฎก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นดวงวิญญาณอันนี้นะครับ ก็จะออกมาจากผ้าอันนั้นในลักษณะที่มีกลิ่นหอมที่สุดเท่าที่เคยมีมาในโลกดุนยานี้กอลาฟะยัสอุดูนบิฮาฟะลายมุรรูนบิฮาอะลามะลาอิมมินัลมะลาอิกะอิลลากอลูมาฮาซัรรูฮุตฏอยยิบ นะครับหลังจากนั้นอิสราเอลก็จะพาดวงวิญญาณอันนี้นะครับผ่านขึ้นไปบนชั้นฟ้า ไม่ว่าผ่านไปที่ชั้นไหนก็แล้วแต่ก็จะมีมลาอิกะห์พากันถามว่าเอ้ยนี่คือดวงวิญญาณของใครนะฟะยะกูลูนะฟูลานุบนุฟูลาน มลาอิกะห์ที่พากันมาต้อนรับนะครับที่พากันมารับวิญญาณของชายคนนี้ก็จะบอกว่านี่คือคนนั้นคนนี้ลูกคนนั้นเป็นลูกของคนนั้นนะครับเรียกด้วยกับชื่อที่ดีที่สุดที่เคยมีมาในโลกดุนยานี้ฮัตตายันตะฮูบิฮาอิลัสสมาอิดดุนยาจนกระทั่งพาไปถึงชั้นฟ้าชั้นที่ต่ำที่สุด ฟายัสตัฟติฮูนะละฮูฟายุฟตะฮุละฮุมก็ปรากฏว่า ก็จะพากันร้องเรียกให้สวรรค์ชั้นต่ำสุดเนี่ยท้องฟ้าชั้นต่ำสุดเนี่ยนะครับเปิดให้ต้อนรับให้การต้อนรับดวงวิญญาณอันนี้ฟายุชัยยิอุฮูมันมันมินกุลลิสมาอินมุกริบูฮาอิลัสสมาอิลลตีตะลีฮาก็ปรากฏว่าพอชั้นฟ้าชั้นนี้เปิดรับดวงวิญญาณอันนี้ขึ้นไปนะครับผู้ที่อยู่ในชั้นฟ้าอันนั้นก็จะพากันนะครับพากัน ตามคณะ ผู้ติดตามดวงวิญญาณอันนี้จนกระทั่งไปถึงชั้นฟ้าที่อยู่ในชั้นสูงต่อไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปจนกระทั่งนะครับไปถึงชั้นฟ้าชั้นที่เจ็ดฟะยะกูลุลลอฮุอัซซะวะญัลละอุกตุบูกิตาบะอับดีฟีอิลลียีน พอไปถึงชั้นฟ้าชั้นที่เจ็ดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยมีพระดำรัสนะครับว่าอ้าวเพราะฉะนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจงบันทึก ชื่อของชายคนนี้ให้อยู่ในกลุ่มของชาวสวรรค์ชั้นอิลลียีนวะอาอีดูฮุอิลัลอัรฎ์พอบันทึกชื่อเสร็จอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็มีบัญชาให้ นำเอาดวงวิญญาณเนี้ยกลับมาอยู่ที่โลกกลับไปที่ พื้นโลกอีกครั้งหนึ่งวะตุอาดูรูฮุฮูฟีญะซะดิแล้วก็ให้ดวงวิญญาณอันเนี้ยนะครับกลับไปสู่ร่างที่ถูกฝังอยู่ในหลุมกุโบร์อีกครั้งหนึ่งฟะอินนะฮูยัสมะอุคฟะกอนินิอาลิอัศฮาบิฮิอิซาวัลลาอันฮุมุดบิรีน ก็ปรากฏว่าพอดวงวิญญาณถูกนำมาคืนสู่ร่างนะครับดวงวิญญาณก็จะได้ยินเสียงเดินของนะครับคนที่มาส่งเขาไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรก็แล้วแต่ที่พากันกลับไปจากหลุมฝังศพของเขาฟายะตีฮิมาลากานิมาลากานิชะดีดัลอินฮิยาริ ชะดีดัลอินติฮาริฟายันตะฮิรอนะฮูวะยัจลิซานะฮูก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นจะมีมาลาอิกะห์สองท่าน นะครับที่ ลงมาหานะครับที่มีความ โหดที่ที่ลงมาหาชายคนนี้ฟายันตะฮิรอนะฮูก็ปรากฏว่าพอหยุดพอมาถึงชายคนนี้วายุจลิซานิฮีก็มาให้ชายคนนี้ลุกขึ้นนั่งก็คือคนตายเนี่ยฟายากูลานิละฮูมารรับบุกแล้วก็มาถามว่าใครเป็นพระเจ้าของท่านคนตายก็จะตอบก็จะตอบว่าอัลลอฮุรับบีฟายากูลานีแล้วมาลาอิกะห์ก็จะถามต่อไปว่ามาดีนุก ศาสนาของท่านคือศาสนาอะไร ชายคนนั้นก็จะตอบว่าอิสลามุดีนีศาสนาอิสลามคือศาสนาของฉัน ฟายากูลานิลาฮูก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นมาลาอิกะห์ทั้งสองท่านก็จะถามชายคนนี้อีกว่าแล้วมาฮาซัรรอจุลุลลซีบุอิซฟีกุม ชายคนที่ถูกส่งมาหาพวกท่านก็หมายถึงท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ชายคนที่เสียชีวิตหรือคนที่เป็นมัยยิตก็จะตอบว่าฮุวะรอซูลุลลอฮิ เขาคือรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟายะกูลานิละฮูมาอามาลุกะ มาลาอิกะฮ์ก็ถามต่อไปว่าแล้วคุณทำอะไรบ้างฟะยะกูลุกอเราะตุกิตาบัลลอฮิฟะอามันตุบิฮิวะซัดดักตุชายคนนี้ก็จะตอบว่าฉันก็อ่านคัมภีร์ของอัลลอฮ์ฉันอ่านกุรอานแล้วก็ศรัทธาในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เชื่อคัมภีร์อัลกุรอานวะฮิยะอาคิรุฟิตนะตินตุอรอดุอะลัลมุมิน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่านี่คือ ภารกิจชิ้นสุดท้ายของคนที่เป็นมุมินตอนที่อยู่ในโลกดุนยาก็คือถูกถามว่า ใครเป็นพระเจ้าใครเป็นนบีใครเป็นศาสนาอะไรคือศาสนาของเจ้าแล้วเจ้าทำอะไรกับสิ่งที่เจ้าได้รับรู้มานะครับถ้าเขาตอบได้อย่างสิ่งที่อย่างที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเฉลยเอาไว้นี้นะครับ ฟะซาลิกะกอลุลลอฮิตะอาลามันเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บอกว่ายุซับบิตุลลอฮุลลซีนะอามานูบิลกอลิสซาบิติฟิลฮายาติดดุนยาวะฟิลอาคิเราะห์ นะครับก็คืออายะที่อัลลอฮฺบอกว่าพระองค์นั้นทรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงให้บรรดาผู้ที่ศรัทธาในในขณะที่เขาได้เสียชีวิตไปแล้วนั้นทรงยืนจะสามารถยืนหยัดอยู่ด้วยกับ คำพูดที่ที่ที่มั่นคงก็คือคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ฟายูนาดาฟายูนาดีมุดามุนาดิมฟิสสมาอันซอดะกะอับดีฟะอัฟริชูฮุมินัลญันนะติวะอัลบิซูฮุ มินัลญันนะห์ก็ปรากฏว่าพอชายคนนี้สามารถตอบคำถามได้ก็จะมีเสียงประกาศมาจากฟากฟ้าว่าอันซอดะกะอับดีชายคนนี้บ่าวของฉันคนนี้ พูดถูกต้องแล้วฟะอัฟริชูฮุมินัลญันนะห์เพราะฉะนั้นให้พวกท่านเตรียม นะครับที่หลับที่นอนของเขานะครับที่มาจากญันนะห์ที่มาจากสวรรค์วะอัลบิซูฮุมินัลญันนะห์แล้วก็ให้เขาได้สวมใส่เครื่องอาภรณ์ที่มาจากสวรรค์วัฟตะฮูละฮูบาบันอิลัลญันนะห์เปิดประตูต้อนรับเข้าสู่สวงสวรรค์กอละฟะยะตีฮิ ฟะยะตีฮิมินรูฮิฮาวะตีบิฮาวะยุฟซะฮุละฮูฟีกับริฮิมัดดัลบอซอรีก็ปรากฏว่าจะมีนะครับ เครื่องหอมมีความดีงามต่างๆมาจากสวงสวรรค์ถูกถูกนะครับถูกนำมาประเคนให้กับชายคนนี้วะยุฟซะฮุละฮูฟีกับริฮิมัดดัลบอซอรีและกูโบสของชายคนนี้หลุมฝังศพของชายคนนี้ถูกขยับขยายให้กว้างไกลจนกระทั่งสุดลูกหูลูกตาวะกอละ วะกอละรอจุลุน ยูมัสซะลุละฮูรอจุลุนก็ปรากฏว่าก็จะมีชายอีกคนหนึ่งหลังจากนั้นพอดวงถูกหลุมฝังศพเนี่ยถูกขยายนะครับจนกระทั่งสุดลูกหูลูกตาก็จะมีชายคนหนึ่งเนี่ยเดินมาหา นะครับมัยยิตคนนี้ วยากูลุนะครับเป็นผู้ชายคนนี้เป็นยังไงฮะฮัสนุลวะชีวะฮัสนุสซิยาบนะมีใบหน้าที่สอหล่อเหลาเอาการแล้วก็มีเสื้อผ้ามีนะครับมีเครื่องอาภรณ์ที่ดีงามเลยวะตัยยิบุวะตัยยิบุรีฮีแล้วก็มีกลิ่นหอมมาเลยฟะยะกูลุอุบัชอับชิรบิลลซียะซุรุกะอับชิรบิริดวานิมินัลลอฮิวะญันนาตินฟีฮานะอีมุมมุกีมนะขอแสดงความยินดี นะครับกับความดีงามที่ท่านจะได้รับขอแสดงความยินดีกับความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็สวรรค์ที่ท่านจะได้พำนักอยู่อย่างถาวร ฮาซายามุกุมุลลซีกุนตะตูอัตนี่คือวันที่ท่านได้รับสัญญาเอาไว้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ปรากฏว่าชายคนนี้มายิดก็งงว่าเอ๊ะนี่คือใครวะอันตะ ฟะบัชชิรกะฟะบัชชะรกัลลอฮุบิค็อยรินมันอันตะก็เลยถามกลับไปว่าอ้าวแล้วท่านคือใครล่ะนะทำไมถึงมาหาฉันได้ตอนนี้ ฟะวัชฮุกัลวัชฮุล วะวัชฮุกัลวัชฮุลยะจีอุบิลค็อยริเพราะหน้าของท่านเนี่ยหน้าแบบนี้จะต้องเป็นใบหน้าที่นำมาแต่ความดีงามนั่นเองฟะยะกูลูชายคนนั้นก็เลยตอบว่าอานะอามาลุกัสซอลิฮุฟะวัลลอฮิมาอามิลตุกะอิลลากุนตุสริกุนตสรีอันฟีตออะติลลาห์ บะตีอันฟีมะซียะติลลาห์นี่ฉันคือพฤติกรรมหรือการงานของท่านที่ท่านได้ทำเอาไว้ในโลกดุนยานี้ นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นเรื่องการตออะห์ท่านจะรีบเร่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการฝ่าฝืนอัลลอฮ์ท่านจะหลีกเลี่ยงไม่ยอมทำฟะญะซากัลลอฮุค็อยรันขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนความดีงามให้กับท่านซุมมายัฟ ซุมมายัฟซุมมายุฟตะฮุละฮูบาบุนมินัลญันนะห์วะบาบุนมินันนาร์ก็ปรากฏว่าหลังจากนั้น นะครับหลังจากนั้น ประตูสองบานถูกเปิดให้กับคนที่อยู่ในหลุมฝังศพอันนี้ นะ บานหนึ่งเปิดให้เห็นสวรรค์บานหนึ่งเปิดให้เห็นนรกฟายุกอลูฮาซามันซิลุกะลาอัศอยตัลลอฮ์ บานที่เปิดไปสู่นรกนะครับก็มีเสียงประกาศว่านี่คือที่อยู่ของท่านถ้าตอนที่อยู่โลกดุนยาท่านเป็นผู้ที่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์ก็พูดง่ายๆว่าเห็นไหมนี่คือที่อยู่ของเจ้าถ้าเจ้าต้องไปถ้าเจ้าเป็นคนที่ไม่ทำดีไม่ทำความดีเป็นคนที่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์เจ้าจะต้องไปอยู่ตรงนี้แทนที่จะได้ไปอยู่ที่สวรรค์อุบัดดิลุกะ อับดะละกัลลอฮุบิฮิฮาซาแต่ปรากฏว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเปลี่ยนให้ท่านเป็นคนที่ดีนะครับทำความดีจึงให้ท่านได้เข้าสู่สวงสวรรค์ของพระองค์ ฟะอิซารออามาฟิลญันนะติร็อบบิอัจญิลก็ปรากฏว่าพอได้เห็นชายคนนี้พอได้เห็นที่อยู่ของตัวเองนะครับที่อยู่ในที่อยู่ในสวงสวรรค์ก็พูดว่า ยาร็อบอัจญิลกิยามัสซาอะห์โอ้อัลลอฮ์ ให้วันกิยามะห์เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ให้วันกิยามะห์เกิดขึ้นเลยก็ได้เพราะอะไรฮะเพราะเมื่อไรก็ตามที่วันกิยามะห์เกิดขึ้นคนคนนี้จะได้เข้าไปอยู่ในสวงสวรรค์ที่เขากำลังมองเห็นอยู่นั่นเอง นะครับไกมาอัรจิอูอิลาอะฮลีวะมาลีฟะยุกอลุละฮูอุสกุนเพราะว่าฉันจะได้ไม่ต้องกลับไปหาญาติไม่ต้องกลับไปหาใครแล้ว ฉันจะได้ไปหาสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วฟะยุกอลุละฮูอุสกุนแต่ก็มีเสียงประกาศว่าใจเย็นๆใจร่มๆก่อนยังไงเจ้าก็ได้ไปสวรรค์แน่นอนเห็นไหมครับท่านพี่น้องนี่เฉพาะเรื่องของชาวสวรรค์นะยังไม่พูดถึงเรื่องของชาวนรกคนที่ นะครับคนที่เป็นบ่าวที่ปฏิเสธอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ่าวที่ดื้อดึงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นยังไงอินชาอัลลอฮฺโอกาสหน้าผมจะนำเอาส่วนที่เหลืออีกครึ่งหะดีษของท่านบะเราะนะครับมาเล่าให้กับท่านพี่น้องฟังท่านพี่น้องจะได้เป็น อุทาหรณ์นะครับเป็นสิ่งสอนใจเป็นสิ่งเตือนใจเราว่าวันนั้นเราอยากจะมีสถานะแบบบ่าวผู้ศรัทธาหรือบ่าวผู้ปฏิเสธบ่าวผู้ที่ดื้อดึงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับอากีดะห์ในวันนี้คงต้องจากลาท่านพี่น้องไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลฮาลีม สุไลหมัด ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air